สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ในคลิปที่แล้วผมได้แนะนำโหมดใหม่ไปแล้วนะครับ แล้วก็บอกไปแล้วด้วยว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปที่แบบเป็นแนะนำ comp ให้ดูกันนะครับ ว่าในโหมดนี้เนี่ยมันมี comp อะไรบ้างเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ ถ้าคิดจะเติมเกมแล้วก็ต้องร้านนี้เลยครับ YADA Game Center ครับ ครบจบทุกการเติมเกม ไม่ว่าจะเป็นเกม AFK Journey ที่คุณสามารถเติมได้ทุกแพ็ค หรือว่าจะเติมเพื่อเปิดหากาชาจีบิสวยๆใน TFT ก็ได้เช่นเดียวกันครับ นอกจากนี้ก็มีเกมอื่นให้เลือกเติมอีกมากมาย ลองทักไปสอบถามที่เพจ YADA Game Center หรือไลน์แอด YADA Game Center ได้เลย รับรองว่าถูกกว่าเติมเองปลอดภัย 100% แน่นอน ถ้ามีโอกาสได้ใช้บริการก็ฝากบอกว่ามาจากช่อง Mystery ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากเล่นเกมมือถือบน PC แบบลื่นๆเนี่ยผมแนะนำแอปนี้เลยนะครับ กับ LD Player นะครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็ใช้งานเองเหมือนกันนะครับ บอกเลยว่าลื่นๆทุกเกมนะครับ แล้วก็มีเกมที่คุณสามารถเล่นใน LD Player เนี่ยได้เต็มไปหมดเลยนะครับ หรือว่าจะเล่นเป็น GoldenSpatula ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ผมแนะนำจริงๆนะครับ มันลื่นแล้วก็เสถียรมากๆนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากลองใช้งานเนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ในเว็บของ LD Player ซึ่งในเว็บเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะเอาลิงก์เอาไว้ให้ใน description นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ นอกจากนี้แล้ว LD Player ยังสามารถปรับการตั้งค่า FPS ในเกมให้เป็น 120 และ FPS แบบ 165 FPS ได้นะครับ ส่วนวิธีทำเนี่ยก็ง่ายมากเลย ก็แค่เข้าไปปรับการตั้งค่าตรงนี้นะครับ การตั้งค่าการแสดงผลรายละเอียดตรงนี้ปรับตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ปรับเป็น iPad ใส่ตัวเลขตามนี้ แค่นี้คุณก็จะได้ GoldenSpatula ที่ลื่น FPS เยอะ แล้วก็มี shop แบบด้านล่างแล้วนะครับ โอเค ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำกันสัก3 comp แล้วกันนะครับ ก็มาเริ่มกันที่ comp แรก comp ที่ผมชอบมากแบบ ผมเป็น comp ที่ผมชอบตั้งแต่ตอนที่มันมาแบบ มันมาในเซตเก่าแล้วอะคือเป็น comp Cultist นะครับ ซึ่งตอนที่ผมเคยเล่นเซตเก่าเนี่ยต้องบอกว่าไอ้ Cultist เนี่ยมันทำให้แบบเต็มขั้นอย่างเงี้ยยากมากแบบยากมากจริง ๆนะครับ คือแบบ Cultist แบบเยอะๆอย่างเงี้ยมันทำยากมากนะครับในเซตเก่าๆ แต่ว่าในเซตเนี้ยมันต้องบอกว่ามันทำง่ายแบบ ง่ายขึ้นเยอะนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าอ้ออีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกไปนะครับ มันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่า Chosen นี่ตรงนี้คือ Chosen นะครับ ซึ่ง Chosen เนี่ย มันจะทำให้เราบวก1 trait มันเท่ากับว่าเราเนี่ยสามารถทำ Cultist ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าเรามี Chosen Chosen จะบวก1 trait ให้กับเราอย่างแต่ว่าเราต้องเลือกให้ถูกตัวนะครับ เพราะว่า Chosen เนี่ยมันจะได้ buff ด้วยเนาะซึ่งมันจะขึ้นอยู่ด้านขวาใน shop มันจะได้ buff ด้วยนะครับ เพราะงั้น Chosen ที่เราควรเล่นก็คือ Chosen ที่เป็น carry นะครับ อย่างนี้ก็จะเป็นคาริซ่านะครับ แล้วถามว่าเอ้ยพี่ แล้วบอร์ดนี้พี่เล่นไงวะ มันต้อง10 Cultist ไม่ใช่หรอ ใช่ไหม คนอาจจะงงว่าเอ้ยพี่มันเราไม่ควรไปถึง10 Cultist แต่ทำไมเราเล่นแค่9วะ จริงๆ เรามีสิ่งที่เรียกว่าไอ้พวกตัว Lunar Friend นะครับ ซึ่งอันนี้ผมยังไม่ได้ใส่มา ซึ่งมันคือจริงๆ มันอาจจะเป็น Trace ก็ได้ มันอยู่ที่ว่าในเกมนั้น Lunar Friend ของคุณได้ตัวอะไรมาเนาะ แต่ว่าถ้าได้ดีสุดก็คือเป็น Trace นะครับ คือ Trace เนี่ยมันทำให้บอร์ดคุณเก่งขึ้น แต่ว่าได้เคียน่าได้อะไรอย่างงี้ก็ไม่แย่นะ แบบเป็นเคียน่าเป็นลิซันด้าได้หมดเลยนะครับเนี่ยตัวพวกนี้ได้หมดเลย หรือว่าเกมนั้นเป็นเดเวนก็ได้นะครับ สุดท้ายแล้วน่ะมันจะเล่นบอร์ดที่ fix เอาไว้ประมาณนี้ ก็คือ fix เอาไว้ว่าคุณต้องเป็น Chosen คาริสตานะครับ แล้วก็ roll ทำคาริสตา3ดาวนะครับ แท้งหลักของคุณจะเป็นเอท็อก ต้องบอกว่าคนบอกว่า เฮ้ยพี่ comp นี้มันแท้งไหวเหรอวะ คือไอ้ไปมันก็ไม่ใช่ตัวแท้งนะเว้ย แล้วแบบ อันนี้มันก็2ดาวอ่ะ อันนี้ก็1ดาวมัน อันนี้ก็แบบเป็นตัว fighter อ่ะ มันจะไหวเหรอ ต้องบอกว่าจริงๆ comp เนี้ยมันไม่ได้เน้นตัวแท้งนะครับ ตัวแท้งเนี่ยมันมีแค่เอท็อกที่แบบเป็น ตัวแท้งแบบตัวแท้งจำเป็นตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่า ความเก่งของ comp เนี้ยมันอยู่ที่การที่คุณเรียกกาลิโอลงมา แล้วถ้าคุณทำ10 cultist ได้เนี่ยกาลิโอคุณแทบไม่ตายนะครับ กาลิโอคุณมันจะเลือดแบบเลือด7,000อ่ะ ผมเคยเล่นแล้ว10 cultist เลือดแบบ7,000อ่ะ แล้วแบบมันไม่ตายแน่นอนนะครับ แล้วมันจะแทงให้คุณได้ ซึ่งถามว่าอ้าวแล้ว เราจะทำยังไงดีพี่แบบว่าตัวละครเรามันแบบมันดูอ่อนหรือเปล่าแบบกาลิโอมันจะไหวจริงๆหรอว่าบางคนผมเชื่อว่าบางคนน่าต้องมีคำถามแหละว่า มันไหวหรอในช่วง late game นะครับ คืออีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่แบบ ต้องบอกว่ากาลิโอเนี่ยมันต้องเสียเลือดก่อนเนาะอันนี้ก็หลายคนจะแบบพี่มันต้องเสียเลือดก่อนนะ แล้วกว่ากาลิโอจะลงนะอะไรประมาณนี้ คือข้อดีของบอร์ดนี้นะครับ ก็คือการที่ตัวละครของเรามันอ่อนนั่นแหละนะครับเนี่ยตัว 2 บาทตัว 1 บาทตัว 2 บาทเอาไปรับ damage นะครับ ซึ่งพอมารับ damage ปุ๊บ ดูที่ trait นะครับ หากทีมของคุณสูญเสียพลังชีวิตรวม 50%ก็คือตัวนี้รับ damage ไปละอันนี้ก็รับ damage ไปละอันนี้รับ damage ต่อ อันนี้รับอีก พอมันรับ damage ปุ๊บกาลิโอลงนะครับ ซึ่งมันจะทำให้กาลิโอลงไวนะครับ ส่วนวิธี position จริงๆ บอร์ดเนี้ย position คล้ายกับเลเวลได้เลย ก็คือ position แบบว่า ยืนให้มันห่างๆกันนะครับ ประมาณนี้ก็ได้ ยืนให้มันห่างกันเพื่ออะไร เพื่อเราจะแบ่งกันรับ damage นะครับ คือตัวนี้โดดไปอ่ะรับ damage ตัวนี้รับ damage จากริม พอตัวนี้ตาย damage เข้านี่ ตัวนี้ตาย damage เข้านี่ต่อประมาณนั้นนะครับ เราจะไม่วางกระจุกกระจุกกันนะครับ เพราะว่าถ้าเราวางกระจุกเนี่ย damage มันก็แบบเข้าตัวนี้ เข้าตัวนี้ ตัวอื่นตัวนี้ไม่โดน damage อะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเราจะวางให้มันกระจายกระจายกันนะครับ คือให้ตัวริมเขาทำ damage ใส่ตัวริมเรา ตัวกลางก็คือทำ damage ใส่ตรงนี้เรา ตัวแทงเขาประมาณนั้นนะครับ ส่วน item นะครับ item ของคาริสตาเนี่ย ผมค่อนข้างแนะนำเลยว่าคาริสตาควรจะมี 2 กุนซูนะครับ คาริสตาเป็น magic carry นะ หลายคนอาจจะแบบ เฮ้ยทำไมคาริสตาเป็น AD ไม่ใช่เหรอปกติ แต่เซตนี้นะครับ ในโหมดนี้คาริสตาเป็น AP carry นะครับ อันนี้คือ buff ของ Effect Chosen ก็คือได้พลังเวท 15% ความเร็วโจมตีอีก 15% ผมถึงบอกว่าเราต้องพยายามหาคาริสตาที่เป็น Chosen บวก Cultist ให้ได้ บวก Duelist ไม่เอานะครับ ต้องบอกว่าในตอนที่คุณ roll หา Chosen เนี่ย มันจะมีทั้งบวก Duelist แล้วก็บวก Cultist นะครับ ก็พยายามหา Cultist ให้ได้ละกัน เพราะว่ามันจะทำให้บอร์ดคุณ cap board ได้มากขึ้นนะครับ ส่วน skill ของคาริสตานะครับ ก็คือหอกของคาริสตาเนี่ยจะอยู่บนร่างของเป้าหมายของเธอ หอกทุกเล่มเมื่อดึงจะสร้าง damage เวท100แต้ม เมื่อจำนวนหอกบนร่างเป้าหมายเพียงพอจะปลิดชีพคาริสตาดึงหอกออกมาทั้งหมดนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละ คือหอก1อันเนี่ยหอกทุกเล่มเมื่อดึงเนี่ยหอกทุกเล่มเมื่อดึงจะสร้าง damage เวท100คือหอก1อัน100ยิ่งถ้าคุณปาปาปาคุณยิ่งตีไวเท่าไหร่ก็ตามมัน damage ยิ่งเยอะนะครับ และเมื่อ damage มันพอที่แบบพอดึงหอกสมมติว่า ต้องบอกว่า1หอก100 damage เนาะสมมติว่าคุณปาไป10หอก stack ไว้ละนั่นคือ damage 1,000แล้วถ้าสมมติว่าคุณบวก AP ตรงนี้เข้าไปอีก นะครับบวก AP จาก Chosen เข้าไปอีกมันเท่ากับว่า ถ้าเกิดอีกฝั่งแบบเลือดแบบใกล้ตายแล้วแบบอีกฝั่งเหลือเลือด1,200อะไรประมาณนี้แล้วแบบพอมันดึงหอกแล้วมันตายมันจะดึงทันทีเลย ซึ่งมัน execute ทันทีนะครับ อันนี้คือความเก่งของตัวนี้นะครับ ก็บอร์ดที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ จริงๆบอร์ดนี้ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ก็จะแบบเป็นตัวพวกนี้คาติสมายืนยืนยืนแล้วก็แบบเป็นคาริต้า carry หลักแค่นี้เลยนะครับ มีการเลโอโดดลงมา เล่นคล้ายๆกับเล่นมันเล่นคล้ายๆกับเลเบลนะครับ ก็เปรียบเสมือนคาริต้าเป็นโซอี้อ่ะเป็นตัวทำ damage นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นตัวแท้งเป็นอีลาวอีอะไรประมาณนั้น ถ้าคนได้เล่นเลเบลมาก็น่าจะเข้าใจบอร์ดนี้ได้ไม่ยากนะครับ มันเป็นบอร์ดที่ไม่ได้เล่นยากมาก แต่ว่ามันจะยากตรงที่ว่าคุณต้อง roll คาริต้าให้ฮิตนะครับ เพราะว่าคาริต้าจะเป็น carry หลักของคุณเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นบอร์ดดากอนโซนะครับ บอร์ดนี้ก็จะเป็นบอร์ด fast 8นะครับ ไม่ใช่บอร์ด reroll แล้วนะครับ ก็จะเป็นบอร์ดที่ carry หลักของคุณจะเป็น 2 ตัวนี้เลยนะครับ เป็นโอริเลียนโซนะครับที่จะใส่ไอเทม AP แล้วก็เป็นตัวของโอลาฟนะครับที่ใส่ไอเทม AD อันนี้ผมต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับว่าโอลาฟเนี่ยคุณสามารถใส่กุนซูได้นะครับในบางเกมที่แบบเฮ้ยคุณมีกุนซูแบบมีกุนซูต้นเกมแล้วคุณไม่รู้ว่าคุณจะเล่นอะไรดีโอลาฟใส่กุนซูได้นะครับ มาดู skill ของโอลาฟกันก่อนนะครับโอลาฟเนี่ยได้รับกำลังโจมตี 250 ทนทานต่อ CC และการโจมตีของเขาจะฟันเป็นรูปกรวย ข้างหน้าเขานะครับ แล้วก็สร้างความหายกายภาพนะครับ ก็คือโอลาฟเป็นตัวที่ตีกระจาย มันจะตีกระจายเป็นรูปกรวยไปข้างหน้านะครับ เพราะงั้นถ้าคุณตีไวมันก็ทำ damage ได้ไวนั่นเอง แต่ว่าส่วนตัวแล้วอ่ะ ผมรู้สึกว่า damage แผงหลังอ่ะมันค่อนข้างพอแล้วนะครับ เราไม่น่าต้องรีบเร่ง damage ขนาดนั้น ผมเลยชอบที่แบบให้โอลาฟใส่ของพวกแบบ sustain ให้มันอึดขึ้นมากกว่า เพราะว่า frontline บอร์ดเนี้ยมันมีไม่เยอะนะครับ มันมีแค่สเวที่เป็นตัว 5 บาท แล้วก็ตรงนี้ 3 บาท 2 บาทนะครับ ซึ่ง frontline มันไม่ค่อยอึด เพราะงั้นผมอยากให้โอลาฟเนี่ยมีอะไรที่แบบมาคอย sustain ตัวเองอย่างแบบอย่าง Bloodthirst หรือว่าจะเป็นเอฟไนให้มันตายยากๆประมาณนั้น เพื่อให้โอเรียนโซทำ damage ได้นะครับ ส่วน trait นะครับ trait Dragon Soul นะ ก็จะมี 9 กับ 11 นะครับ ซึ่ง 11 มันทำยากมากนะครับ ผมยังทำไม่ได้เลย แต่ว่า 9 เนี่ยทำได้ง่ายๆนะครับ แค่ว่าคุณจะเล่นบอร์ดนี้นะครับ คืออันนี้คุณเห็นว่ามันเป็น 8 ใช่ปะแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือ 9 นะครับ ในกรณีที่เว่ยเป็น Luna Friend นะครับ ถ้าเกมนั้นเว่ยของคุณมันเป็น Luna Friend เนี่ย ก็คือคุณจะได้บวก trait Dragon Soul เพิ่ม 1 trait กลายเป็น 9 Dragon Soul นะครับ ก็เล่นเล่นตามตัว Luna Friend นะครับ ผมไม่ได้ fix ว่าจะต้องเล่นเป็นเว่ยเท่านั้นนะครับ แค่ว่าเว่ยเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้าง value มากๆ เพราะว่ามันก๊อปแชมเปี้ยนให้คุณได้เนาะ skill ของเว่ยนะครับก็คือ Abash with Fate นะครับ ก็คือมันจะไอ้นี่ได้เนี่ย จะวาดแชมเปี้ยนที่คุณวางไว้ในม้านั่งพิเศษ The Artist เมื่อวาดเสร็จคุณได้รับแชมเปี้ยน1ดาวนั่นเอง ก็คือตรงนี้มันก๊อปแชมเปี้ยนให้คุณได้นั่นแหละ ผมเลยเลือกที่จะเป็นเว่ยในบอร์ดนี้นะครับ แต่ว่าถ้าในบางเกมแบบต้องบอกว่าจริงๆแต่แล้วตัว Luna Friend เนี่ยมันเก่งกับทุกตัวนะ มันเป็นตัว 5 บาทที่เล่นได้หมดเลยนะครับ อย่างนี้ก็เล่นได้ นี่ก็เล่นได้นะครับ หรือมิริโอก็เล่นได้เหมือนกัน ก็ลองปรับเอาตามหน้างานว่าในเกมนั้นคุณได้ตัวอะไรมา แต่ว่าหลักๆแล้วบอร์ดมันจะเป็นหน้าตาแบบประมาณนี้ที่ไม่มีเวยแล้วกันนะ เป็นประมาณนี้นะครับ คิดว่าเวยหายไปนะครับ นี่บอร์ดเป็นประมาณนี้ ก็คือเป็น8 Dragon Soul จริงๆมันคือ7 Dragon Soul บวกกับบวก1 trait จากตัวของ Chosen นะครับ ก็ Chosen บอร์ดเนี้ยหาได้ 2 ตัวนะครับ ไม่จำเป็นต้องหาเป็น Chosen Aurelion Sol เท่านั้น คุณจะหาเป็น Chosen โอลาฟก็ได้ หรือว่าในเกมที่คุณรวยๆแล้วอยู่ดีมันมาเอง หาเป็น Chosen สเวนก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องเป็น Dragon Soul นะครับ ก็ 3 ตัวนี้เนี่ย3ตัวนี้เลยนะครับ ที่เป็น Chosen ได้เป็นบวก Dragon Soul นะครับ แล้วก็อีกบอร์ดหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ เพราะว่าบอร์ดแม่งโคตรเบียวนะครับ comp มันเบียวมากนะครับ ก็คือ6 Duelist 4 Divine นะครับ ก็บอร์ดเนี้ยมันจะเล่นได้ 2 แบบนะครับ มันไม่จำเป็นว่าคุณต้องเล่น fast 8เท่านั้น คือจริงๆอ่ะบอลเป็นบอร์ด fast 8แต่ว่าในบางเกมถ้าเกิดคุณได้ยาโซโอะที่มันเป็น Chosen Duelist มา ผมคิดว่า มันสามารถ roll ยาโซโอะได้นะครับ แต่ว่ามันควรจะทำในเกมที่คุณมียาโซโอะเยอะจริงๆนะ ไม่ใช่ว่าแบบคุณมี Chosen ก็จริง แต่ว่ายาโซโอะแม่งมาแค่ Chosen แล้วมันไม่มาอีกเลย หรือว่าแบบ stage 3-1แล้วคุณยังมียาโซโอะอยู่แค่แบบ4ตัว 5 ตัวอะไรเงี้ย ผมคิดว่าอาจจะไม่น่าเล่นนะครับ ผมคิดว่าใน stage 3-1คุณควรมียาโซโอะสัก 6 ตัวขึ้นไปถึงน่าเอามาเล่น reroll นะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ Chosen ยาโซโอะยาโซโอะคุณมาน้อย คุณไม่ต้องหวังตรงนี้เลยนะครับ ตัดมันทิ้ง ตัดทิ้งแบบนี้เลยนะครับ แล้วคุณไปหาเคลแทน คุณจะเล่น fast 8แทน ส่วน item ยาโซโอะคุณอาจจะใส่ให้ยาโซโอะไว้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วคุณค่อยย้ายไปให้ลีซิน หรือว่าจะย้ายไปให้โยเนะในตอนหลังก็ได้นะครับ ที่สำคัญหลักๆคือเคลมากกว่านะครับใน comp นี้ เคลจะเป็นตัวละครที่ ต้องบอกว่าเป็น carry หลักนะครับ ซึ่ง เคลควรมี Emblem Duelist นะครับ Emblem Duelist เนี่ยจะทำให้เคลเนี่ยเก่งมากๆนะครับ Trait Duelist นะครับ Trait Duelist เนี่ยก็คือเหล่า Duelist ได้รับ MS นะครับ เพิ่มเติมการโจมตีของเหล่า Duelist จะมอบ Attack Speed สูงสุด 10 ชั้นนะครับ ก็คือถ้าเราเล่น 6 Duelist เนี่ยมันก็คือ 18% นะครับ 18%ที่ stack ได้นะ stack ได้ 10 ชั้นนะครับ แล้วก็มี 12 ตรงนี้ด้วยนะครับ Durability ปะตรงนี้นะครับ ก็คืออึดด้วยนั่นเอง ซึ่งเคลเนี่ยเราเน้นให้มันตีไวนั่นแหละ เพราะว่าดู skill ของเคลก่อนนะครับ เคลเลื่อนขั้นขึ้นเป็นเทพทำให้การโจมตีของเธอปล่อยคลื่นพลังที่สร้างโบนัสความเสียหายเวท 75 หน่วย แล้วก็เมื่อเคลเป็น Chosen เนี่ยจะได้รับความเร็วโจมตีเพิ่มอีก 15%พลังโจมตี 10%แล้วก็พลังเวทอีก 10 นะครับ ก็คือเน้นตีไวๆเลยเคลอ่ะ เคลเนี่ย item หลักๆของเคลเลยนะครับ เกือบทุกเซตเป็นแบบนี้เกือบหมด เคลจะเน้นของตีไวและของกัน CC เคลไม่อยากโดน CC เคลอยากตีเรื่อยๆทำ damage เรื่อยๆนะครับ แล้วต้องบอกว่าคลื่นพลังเนี่ยมันทำ damage แบบ AOE นะครับ มันจะฟันไปฟันเป็นคลื่นขึ้นคลื่นไปเรื่อยๆ ซึ่งตรงนี้เป็น damage ที่มันสูงมากๆเนาะ ก็ ถ้าคุณหายาสุโอะที่เป็น Duelist แล้วคุณไม่สามารถเล่น reroll ยาสุโอะได้ในเกมนั้น ให้คุณไปหาเคลที่เป็น DY แทนนะครับ ก็จะเป็นเคล DY แบบนี้ นะครับ เคล DY ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะทำให้คุณเล่นบอร์ดเป็นแบบบอร์ด6 DY ได้นะครับ ก็บอร์ดจะประมาณนี้ส่วน item พวก item fighter ก็จะเป็นยาโซโอะถือช่วงต้นเกม แล้วก็ลีซินถือนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นโยเนะมาถือก็ได้ในตอนที่คุณมีโยเนะแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญก็คือตัวลูน่าเฟนตัวสุดท้ายนะครับ ซึ่ง เราก็ไม่รู้อีกแล้วแหละว่าเกมนี้ตัวไหนมันจะเป็นลูน่าเฟนวะใช่ไหมเราไม่สามารถรู้ได้เนาะก็หลักๆที่ผม แนะนำลูน่าเฟนก็เนี่ยตัวพวกเนี้ยพวกเคียน่าคือเก่งมากๆนะครับเคียน่าเก่งมากๆถ้าเป็นลูน่าเฟนเนาะก็เราสามารถเล่นได้ก็คือเล่นแล้วก็บวก1 trait เป็นบวก DY เพิ่มขึ้นมาแค่นี้นะครับ คือต้องบอกว่าใน team planner เนี่ยมันยังใส่ตัวลูน่าเฟนที่แบบบวก trait แบบเลือกให้บวก trait ไม่ได้นะครับ มันจะเลือกได้แค่นี้นะครับ เพราะงั้นผมไม่สามารถเลือกให้ดูได้ให้มันแบบเป็น DY แบบนี้ได้เนาะแต่ว่าบอร์ดจะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ ก็คือเราใส่ 5 DY เป็น 5 DY ที่แบบบวก 2 บวก 1 ตรงนี้มาจาก Chosen แล้วก็บวกกับตัวลูน่าเฟน1ตัวไปตอนช่วงท้ายเกมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ลองเอา comp ไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมเล่นไปเยอะๆมากขึ้นนะเดี๋ยวผมเจอ comp อะไรที่แบบเก่งๆมาเดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปแนะนำ comp นั้นเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่า comp ที่ผมเอามาแนะนำวันนี้ก็คือจะแบบเป็น comp ที่ผมได้ไปลองเล่นมาเอง ได้ไปเจอมาแล้วแบบอุ้ยมันเก่งว่ะมันน่าสนุกมันน่าเล่นอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ไปลองเล่นกันดูนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ